สวัสดีครับ ผมเขียวใบท่อมนะครับ วันนี้จะมาประกอบตัวหน้าไม้ ตัวนี้นะ เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย หลายท่าน บอกมาว่า ต้องใช้ทักษะพอสมควรเลยในการประกอบแต่จริงๆก็ง่ายครับ ไม่ไม่ยาก แต่ว่าแค่มัน จะ ไม่ได้ประกอบมาสำเร็จตรงที่เป็นลิ้นแค่นั้นเองนะครับ ดึงออกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นกล้องนะครับ อันนี้ลูกธนู นะครับ นี่เป็นแว็กไว้ ทาสายนะครับ ขาจับกล้อง ชั้นแรกครับ ที่สอง นี้นะครับที่ใส่ลูก อันนี้ โอ้ ตัว ลิ้มมัน นะครับตัวตัวคันมันนั่นเอง นะอันนี้สายนะครับ นี่อุปกรณ์ประกอบ เดี๋ยวมาลองดู ประกอบกันนะครับ ว่าประกอบกันยังไง ที่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย มัน แต่ว่ายากก็ยากตอนใส่สายนะครับ เพราะว่า มันจะต้องใช้ตัวช่วยนี้อ่าไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ ในการช่วยดึงนะครับ ในการช่วยดึง สายเนี่ยเข้ามาดึงตัวนี้ดึงเข้ามานะครับ อันนี้เขาทำมาให้แล้ว มาดูกัน ไม่ยากครับ จริงๆเนี่ยหลายท่านเนี่ยครับผมเนี่ยผมมีตัวนี้ เนี่ย ผมใช้อันนี้ได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นเป็นตัว ดึงขึ้นสายของ ของธนูนะครับ เป็นตัวดึงขึ้นสาย แต่ถ้าไม่มี เรามีอันนี้แถมไปให้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ประกอบก่อน อันดับแรกเลย นะมาดูก่อนสิ เข้ากันยังไงนะครับ สภาพนี้ ครับอยู่ท่านี้นี่เอง ไม่ยาก หงายขึ้นมานะครับ ด้านหลังมีน็อตสองตัว เห็นไหม น็อตก็แถมมาให้นะครับ แถมมาให้หมดอะทุกอย่างครับ ทั้งน็อตทั้งแหวน เอาน็อตมาก่อนนะครับสองตัวนะฮะ ที่เหลืออยู่ไหนไม่รู้ แหวนรองด้วยนี่ว่า หนึ่ง แหวนพลาสติกนะครับ กันเป็นรอยสองตัว นะครับ มาเทออกมา นี่เป็นส่วนด้านหน้า วางนะครับ ให้ตรงนะ มันจะมีร่องอยู่นะฮะ วางเข้าไปนะครับ ให้ตรงอย่างนี้ ท่านเห็นไหมเนี่ย ครับ จะลงร่องป๊อกนี่แหละนะครับ วางแหวนลงไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้หงายขึ้นนะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ยังไม่ต้องแน่นนะครับ ตัวที่สองนะครับ หงายขึ้นนะฮะ ต้องแน่นนะครับ ขันแน่นเข้าไปก่อนนะครับ ทั้งสองตัวก่อน ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ เน้นย้ำนะ ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ ขันให้พอเข้าก่อนนะครับ ดูให้ชัดๆ ถ้าขันแน่น เลยนะครับ มันไม่ดียังไง ไม่ดีกรณีที่มันไม่ตรง กรณีที่มันไม่ตรงเนี่ย มันจะไปขืนน็อตตัวที่ขันเข้าไปทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขันพร้อมกันทั้งคู่นะครับ ทั้งสองตัว ขออนุญาตนะ ตัวเนี้ยมันดีเรื่องความไม่ซับซ้อนนะครับ ก็คือ ไม่ใช่เป็นคอมพาวด์นะครับ แต่มี แรงดึงสูงนะครับ ปล่อยลูกได้เร็วนะครับ สามร้อยกว่าฟุตต่อวินาทีเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ จะดีก็คือว่า ไม่ซับซ้อนไม่มีมูเล่ไม่ไม่มีแคมนะครับ ไม่มีสตริงไม่มี safe ไม่มีมีสตริงนะครับ ไม่มี safe ไม่มี safety สาย ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ เอาไปถึง ยิงได้เลยนะครับ ก็คือแบบ ธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่ว่ามันต้องอาศัยก็คือว่าทำให้มัน มีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจาก มันต้องใช้ความเร็วสูงครับ อันนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวด้านข้างมา ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะฮะ ขันเข้าไปทีละตัวนะครับ จัดให้ตรงนะครับ น็อตมันตรงอยู่แล้วแหละ เราดูให้ดูให้ดีๆ บางทีเนี่ยมันหนักแล้วมันถ่วงนะครับ มันทำให้ประกอบยาก เพราะว่า อันนี้ผม ประกอบไปถ่ายคลิปไปนะครับ มันเลยยาก แต่ถ้า ประกอบอย่างเดียวนะครับ ไม่คุยเลยเนี่ยง่าย วางบนโต๊ะทำเลยนะครับ ง่าย อันนี้โต๊ะก็ไม่มีครับ มานั่งทำ น็อตตัวนี้เป็นสำหรับเหยียบนะครับ เหยียบขึ้นสาย ขันเข้าไปเลยฮะ พอดีอยู่แล้ว ใส่น็อตเนี่ย ประแจเนี่ยใส่เข้าไปให้สุดก่อนนะครับ ใส่เข้าไปครึ่งครึ่งกลางๆแล้วขันเนี่ย เกี้ยวหวานหรือเปล่านะฮะ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆนะครับ ค่อยๆขัน อ้าวพอแล้ว อันเนี้ย เป็นที่วาง ติดอันนี้ นะครับ ถ้าผมผมก็ขันน็อตสองตัวแหละผมไม่ใส่ เพราะอะไรเพราะว่า ผม ไม่ชอบเอาลูกติดเข้าไปด้วย นะครับแล้วเวลาขึ้นสาย จะใส่สายยังไง นะ หลายคน งงมากเลย นี่สายมันอยู่นี่ นะครับจะใส่ยังไงอ่ะมันไม่ถึงนะครับ เนี่ยเกี่ยวตรงนี้แล้วเนี่ยข้างนี้เกี่ยวไม่ถึง งอมาก็งอไม่มานะครับเนี่ยดึงไม่มานะครับจะทำยังไง ครับวิธีก็คือ พอเนี่ยให้ให้มาแล้วนะครับ อันเนี้ยผมให้มาแล้ว ท่านเอาเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับสองข้างเลยนะ สายเนี่ยลอดรูไปนะ สายเนี่ยเตรียมไว้เดี๋ยวจะต้องลอด ต้องลอดรูนี้นะครับ นี่ทำยังไงมาเดี๋ยวทำให้ดู ครับใส่อย่างนี้นะครับด้านนี้ใส่อย่างนี้ ไม่ยากครับไม่ยากเลยง่ายๆเลย มันเป็นเรื่องง่ายๆที่เรา งงกันเองนะครับคนไม่เคยเล่นก็จะงงนะครับเห็นไปแล้วเอ้ยทำยังไง โทรมาใหญ่เลยครับ ขายไปเป็นสิบตัวแล้วโทรมาก็เป็นสิบคนแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเอาสายนี้ครับขึ้นได้เลยนี่ผมยืนทำให้ดูนะ เห็นไหม นี่ เกี่ยวเข้าไปนะครับ เกี่ยวเข้าไป ดึงขึ้นมา อยู่แล้วนะครับนี่อันนี้อยู่แล้วนะ สายเนี่ย สอดเข้าไป นะครับเอาไปใส่ด้านโน้น อ้าวเดี๋ยว ไม่ถึงนะ ไม่ถึงก็ผ่อนฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวนะ อ้าวใส่ฝั่งนี้ เปิดเข้าไป ครับ ก็มาจัดฝั่งนี้ จัดไม่ได้นะมันไม่ถึงเนี่ยเห็นไหม มันไม่ถึงนะครับเกิดปัญหาทำยังไงนะครับ ดึงสายนี้ใหม่นะครับสองเส้นนี้ใหม่ แต่จะดึงได้เนี่ย มันจะต้อง ลดอันนี้ลงไปก่อน นะครับ ต้องลดสายนี้ลงก่อนนะครับลดยังไง ลดให้ดูนะครับ นี่ วิธีการดีคอกนะครับ ปึ๊บ เหมือนเดิมนะพาดสายนะครับ เกี่ยวนะครับเกี่ยว พาดไว้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ นะจับไว้นะครับ มือดึงนะ ตัวนี้มี anti dive ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องเอาอะไรใส่เข้าไปอันนึงแทนลูกเขานะครับ เพื่อให้กด นะปลด safe ปลด safe นะครับ ดึงสายขึ้นนะครับ ไป ไปแล้วเห็นไหม นี่แค่นี้เอง ที่กระเด็นไปปิ้งเนี่ยคืออะไรคือ ไกมันดีดเฉยๆนะครับไม่มีอะไรอ้าวทีนี้มาทำยังไงต่อ นะตรงนี้ครับ ตะกี้ สองข้างนี่นะ สายมัน ไม่พอนะครับก็คือ ดึงแล้วนะครับมันยังโน้มมาไม่พอ ก็เนี่ย ขยับหน่อยนะครับ ขยับหน่อยนะฮะ ใส่เข้าไปก่อนก็ได้นะครับ ขยับหน่อยนะฮะ ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปอ้าว เดี๋ยวมาลองดูกันใหม่นะ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยขยับให้หมดเลยนะครับขยับปลายสายนิดหน่อยนะครับ ให้มันดึงนะเดี๋ยวลองมาดูว่าเขาดึงแล้วเนี่ย เขาจะพอไหมนะครับ เพียงพอไหมนะ ลองมาดูกัน นะขยับปลายสายละ เกี่ยวสายสีขาวนะครับ ตัวช่วยขึ้นสายนะสีขาวเนี่ย สักครู่นะครับ เกี่ยวแล้ว พอไหม มาดูนะครับว่าพอไหม พอนะฮะพอ ดูแล้วว่าพอนะฮะเกี่ยวได้แล้วเนี่ยพอ นะครับสองข้าง เห็นไหมครับ เนี่ยอยู่แล้วทั้งสองข้าง เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือใช้ได้แล้ว นะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับ decock นะครับ ตะกี้ cocking นะฮะอันนี้ decocking เกี่ยวสายนะครับ ดึงไว้นะครับข้างหนึ่งนะฮะข้างนี้ พันมือไว้ให้ดีเลยนะครับ หาอะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปหนึ่งอันนะฮะ เพื่อหลอกว่า มีกระสุนอยู่นะครับ แล้วก็ดึงนะครับปลด safe ดึงอันนี้ขึ้นนะครับเพื่อปลดโหลดนะครับอย่าเหนียวลงไปเลยนะ ดึงขึ้นนะครับเพื่อรับโหลด แล้วก็เหนียวนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยลงไป นะฮะ อยู่แล้ว เนี่ย เรียบร้อย อันนี้ก็ถอดเก็บ มา ง่ายๆ เรียบร้อยเนี่ย แค่นี้เอง นะ มันโคตรใหญ่เลย ดึงนี้ไม่ขึ้นนะ นะให้ผมเนี่ยใครไปขึ้นสายแบบเนี้ยนะครับรุ่นพวกเนี้ยดึงขึ้นอย่างเงี้ย ถึงไม่ตายอ่ะให้ขึ้นแล้ว ยกเว้นท่านเป็นแรมโบ้ <coughs> ตัวเนี้ย เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นตัวหยุดสายนะเวลายิงเวลาขึ้นสายขึ้นเหมือนตะกี้นะครับแล้วก็ติดกล้องนะอ่ะเดี๋ยวผมประกอบต่อ ประกอบต่อเลย ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้เสร็จไปเลย กล้องให้มา กล้องหน้าไม้เนี่ยกำลังขยายมันไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนมากเป็นเลนส์ฟิก หลายท่าน แต่ว่า ความ ทนทานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดี เพราะหน้าไม้แรง recoil สูง จากกล้องอันนี้ C ฟิกสามสองนะครับ ใส่เลย ใส่นะครับ มันจะเป็นรางนะครับ ดันไป นะครับ เนี่ยดันได้อย่างนี้นะ ดันถอยหลังมาให้สุดนะ แล้วขัน นะครับ ขาเอา ตัวหนึ่งก็ตรงนี้ ดันถอยหลังให้สุดแล้วก็ขัน ขันหลบตรงนี้หน่อยนะ อันเนี้ย น็อตตัวนี้มีน็อตอยู่ตัวหนึ่งเอาไว้ตั้ง การกดลูก <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้ สงสัยเป็นโควิดมั้ง ไม่สบาย ขันขึ้นนะครับ เวลาขันตั้งน็อตเนี่ยขันตั้งกล้องเนี่ยขันให้แน่นนะครับ ขันแน่งทีละข้างนะครับ เหมือนกัน กะถ้าใครมีประแจปอนใช้ประแจปอนขันนะครับ ให้เท่ากันทุกตัวนะครับ การขันน็อตไม่เท่ากันเนี่ยทำให้กล้องเอียงนะ กล้องเอียงก็เกิดอะไรขึ้นนะ ก็ ยิงไม่โดนนะฮะ ไป ไปเข้าไป เห็นไหมครับ มันไม่ยากนะฮะ ขอให้เราเข้าใจ นะครับ หลายท่านที่ว่าบอกว่ายากนะครับ เพราะว่า ท่านยังไม่เคยเล่นเฉยๆนะครับ ท่านเอาไปท่านคิดว่ายาก จริงๆแล้วท่าน แค่ตกใจว่ามันดูซับซ้อนนะครับ แต่ท่านประกอบเองได้ครับ เชื่อผมเถอะ ถึงท่านไม่โทรมาหาผมท่านก็ทำได้ นะฮะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ไม่ได้ยากขนาดท่านทำไม่ได้แน่แน่นอน เชื่อผม อ่า ตอนนี้เราต้องดูนะ ชอบฝั่งไหน ไว้ฝั่งนั้น นะ ไม่รู้ว่าจะใส่ฝั่งไหนก็ ลองมาดูก่อนก็ได้นะครับ เราลองดูก่อนก็ได้ ไม่ใช่ เรื่องน่าอาย เพราะมันของของเรา เราจะใส่ท่าไหนนะครับ ใส่ท่านี้ไหม หรือใส่ท่านี้ หรือยังไงนะครับ เอาออก นะ เปลี่ยน หมุน หมุนอย่างนี้ เข้าแล้วนะ จะใส่อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะอย่างนี้ อย่างนี้ ผมถนัดอย่างนี้ผมก็จะใส่อย่างนี้ อืมมี กันคลายมาด้วยนะครับใส่กันคลายด้วยนะ สองตัว ค่อยๆนะครับช้าๆ ผมอธิบายช้าๆนะนะ สงสัยก็โทรนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้นะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันนะครับ ไม่สะดวกโทรก็ไลน์มานะไลน์ก็จะดีหน่อย คือ มีคงมีคลิปอะไรปัญหายังไงมันส่งมาถามกันได้นะครับ ใช้ไลน์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หก เก้า ครับเบอร์ผม ไอ ดี ไลน์ก็เดียวกันนั่นแหละ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ติดตามด้วย เดี๋ยว วันหลังจะเอาไปลองยิงให้ดู นะรับรองว่าแรงสะใจมากตัวนี้ อายุเกินหกสิบ อย่าเล่นนะถ้าท่านไม่แข็งแรงพอท่านดึงขึ้นสายไม่ได้นะ ถึงท่านจะมีตัวช่วยก็ตามนะ ท่านดึงขึ้นไม่ได้นะ อันนี้ระวังนะมันพอดีกันเนี่ยมันพอดีกับพื้นนะครับอันเนี้ย ต้องระวัง อันนี้ก็ได้ เพราะว่ามันพอดีกับพื้นต้องระวังอะไรระวังก็คือว่าถ้าท่านไปวางไว้บนพื้นที่มัน มันไม่ไอเนี้ยมันไม่เรียบอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันพอดีกับพื้น ถ้าท่านวางพื้นไม่เรียบอันนี้มันอาจจะดันกับ เอ่ออะไรดันกับพวก พวกเนินพวกตออะไรเนี่ยนะครับทำให้ชำรุดได้นะครับ ผมถึงบอกว่าไอเนี้ยผมไม่ค่อยชอบติดเท่าไหร่นะเพราะว่า ผม ผมยิงของผมก็ปกติครับ ผมไม่ชอบผมไม่ค่อยชอบติดนะครับเนี่ยใส่อย่างนี้ พอดีกับพื้นนะครับมันเท่ากันกับอันเนี้ย นะครับ แต่ถ้าท่านเนี่ยจะอยู่เงี้ย ก็ไม่เกะกะหรอกนะ แต่ท่านหันกลับ ก็ได้นะครับท่านหันกลับไปอีกทิศนึงก็ได้หันกลับมาทางผมเนี่ยก็ได้ ลูกมันจะยาวอีกแหละเวลาท่านขึ้นสายนะครับก็แล้วแต่จะสะดวกนะ สะดวกใครสะดวกมัน นะครับสวยทีเดียวตัวนี้ safety อยู่ตรงนี้นะ ข้างหลัง auto safe เหมือนเหมือนเหมือนกัน นะครับ ไกนิ่มมากเปี้ย เดี๋ยวลองดูให้ใกล้ชิด โคตรโคตร recurve เลย Excalibur ยังไงงั้นนะครับ ขนาด กล้องเนี่ยมีเส้นเล็งมาให้ด้วยนะ ท่านจะเห็นไม่เห็นไม่รู้เดี๋ยว กล้องเหรอ ไม่ได้ไหมชนไม่ชนชน ปืดปืดนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ มันชนนะฮะกล้องหน้ามันชน เห็นไหม มีเส้นระดับอยู่ นะฮะโอเคนะ ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ยาวเลย
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะทดลองยิงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านทุกท่านขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ